สี่ตัวมหัศจรรย์นี้คือเข้าทุกงวดป่ะพ่อ
ครับ
เข้าทุกงวด
ดีครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
เป็นยังไง เอฟ ซี ถือคักว่าเลขท้ายสามตัวเลขเลขกันฟันให้สองสองอ่ะหาซื้อลอตเตอรี่ถือเลขท้ายสามตัวละจังๆเลยงวด
อ่ะ โอ้เข้าเลขท้ายสามตัวป่ะพ่อ
ครับหกสองสองเด้อ
หกสองสอง
ครับ
เข้าเลขท้ายสามตัว
ครับ
อ่าพี่น้องมาแล้วมาแล้วสำหรับซองห้าหมื่น เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าปล่อยแล้วจวดก่อนใคร อ่า เบเลยพ่อที่ยินข่าวว่า อ่า สูตรนี้เข้ามาตลอด
ครับ
ฮะ
แต่ว่า มันมีอยู่ซองห้าหมื่นกับกับสูตรนี่ก็สูตรนี่ก็เข้าสี่หนึ่ง เลขสี่ตัวมหัศจรรย์นี่แหละครับ
สูตร ฮะสี่ตัวมหัศจรรย์
ครับ
เข้าสี่หนึ่งตรง
ครับ
ๆมีสี่โตแม่นบ่พ่อมีสี่คู่แม่นบ่
ครับครับ
ป๊าดพี่น้อง
แต่ว่าซองห้าหมื่นมาท่านใดอยู่เด้อครับ
โอ้
ซองห้าหมื่นเหลืออีกสองหมื่นยังสิได้
โอ้
เพราะว่ามันสิถือมันมันสิถือเลขท้ายสามตัวงวดว่างหันครับ
สำหรับ อ่ะ
ถือมาสองงวดแล้วเลขท้ายสามตัวครับ
โอ้ซองห้าหมื่นเหรอ
ครับครับ
โอ้ อ๋อซองห้าหมื่น ยังไม่ได้ใช่ไหมพ่อ
ครับ
ประมาณให้เวลาอีกสักสองสามวันใช่ไหม
ครับครับ
อ้าวพี่น้องเอ้ยสำหรับซองห้าหมื่น
อันอันว่าถือสองตัวก็ถือสามตัวซองห้าหมื่นรับประกันเลย
ยัง รับประกัน
ไปหาซื้อเลขท้ายสามสี่ตัวนี่ได้ถือแน่นอน
โอ้ ไม่เข้าสองตัวก็สามตัวแต่ว่าซองห้าหมื่นจะมีสามตัวเม็ดเดียวใช่ไหมพ่อ
ครับผมให้สองสองเลยเมื่อสุดท้ายเลยผมมาผมมักสองผมก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน
อ่ะ
หกสองสองสี่สองสองผมไปซื้อ
หกสองสองสี่สองสอง
ครับ
ไปถูกเลขท้ายลอตเตอรี่
ครับ
โอ้ เอาเน้นย้ำซองห้าหมื่นจะมีสามตัวเม็ดเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ที่เพิ่นให้มา อ่าแต่ว่า มื้อนี้ พ่อจะปล่อย
สูตร
สูตร
มหัศจรรย์อยู่ก่อน
สูตรสี่ตัวมหัศจรรย์
ครับ หวยซ่องเนี่ยต้องหวยซ่องหาหมื่นต้องต้องสักสามหมื่นครับ
อ่า โอ้
เพิ่นนึงสิส่งมาให้
โอ้พี่น้อง ซองห้าหมื่นพ่อแจ้งมาแล้วอีกพัก สองสามวันถึงจะได้ถึงจะได้ซองห้าหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแต่ว่า ตอนนี้พ่อจะปล่อยสี่ตัวมหัศจรรย์ใช่ไหม
ครับ
ระบุ
งวดว่างนั้นก็เข้าหกสามงวดก่อนเข้าศูนย์สามครับ
โอ้งวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์สาม
งวดว่างงวดหนึ่งสิงหาเข้าสี่หนึ่งตรงๆ
โอ้ห้าศูนย์สามเข้าศูนย์สามมันบ่พอ
ครับ
แล้วก็หกสามก็เข้าหกสามมันบ่
ครับไม่ได้กลับ
ไม่ต้องกลับด้วย
ครับ
งวดที่ผ่านมาล่าสุดก็คือ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ครับ
แสดงว่าสี่คู่สี่ตัวมหัศจรรย์นี่ มาตะบนตัวนี่
ครับบ่ทันได้ลงช่องจักเทียครับเลขสูตร
ป๊าดพี่น้องเอ้ยเพิ่งเปิดเผยมาเพิ่งเปิดเผยมาพี่น้องแสดงว่าสูตรนี้เลขชุดนี้คู่นี้จะหนักมาทั้งบน
ครับ
แล้วพอเนาะ
ครับ
ศูนย์สามก็เข้าหกสามก็เข้า
สี่หนึ่งก็เข้า
ล่าสุดสี่หนึ่งเข้าตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
เข้าตรงๆตลอดแม่นบ่ศูนย์สามก็ตรงๆอ้าวพี่น้องเปิดเผยที่นี่ที่เดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
มีสี่ตัวแค่นั้นใช่ไหม
ครับ
ปาโถพี่น้องเอ้ยเอาเข้ามาฟาดน้ำกันอ่าซ้ำซ่องหาหมื่นมาพี่น้องรออีกสักสองสามวันพ่อว่าซองห้าหมื่นถึงจะมาแต่ว่าวันนี้เอาชุดสี่ตัวมหัศจรรย์เขาดูจนว่ามหัศจรรย์ผมบอกพ่อ
ครับ
โอ้ส่วนมากพ่อจะเอาไว้เองเก่งเองบอกพ่อ
ครับเพิ่งลงสองงวดเดียวนี่แหละครับ
โอ
ครั้งแร้กแรกครั้งแรกเลยครับ
ไม่เคยลงช่อง ไม่เคยลงช่องพี่น้อง
ครับ
เอาเอามาฟังน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าเอามาฟังน้ำกันครับยังไม่เคยลงช่องเนาะอ่า
ครับ
อ่ายังไม่เคยลงช่องอืมอ่าเพิ่งเปิดเผย
ครับ
สูตรพ่อเอง
ครับ
ปาดโทษปาดโทษพี่น้องแต่ว่าอาร์คเอาผู้เดียวแต่ว่าพ่อถูกทุกงวดตัวนี้
ครับ
ปาดโทษ
เลขวิ่งผมก็วิ่งสี่งวด
อ่าว่าหันกระวิ่งซิ
ครับ
เขาทั้งหมดทั้งล่าง
ครับ
ปาดโทษปาดโทษอ้าวพี่น้องอ่านี่ตัวใดเนี่ยพ่อ
ห้าสองครับ
โอ้ สี่ตัวมหัศจรรย์ใช่ไหม
ครับ
ห้าสอง
ห้าสาม
ห้าสาม
หกสอง
หกสอง
หกสาม
หกสาม
ครับ
โอ้ ปัดโทษปัดโทษ สี่ตัวมหัศจรรย์พี่น้อง อืม เขาแทบทุกงวด โอ้ เอาของพ่อ ซองห้าหมื่นได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าซองห้าหมื่นจริงๆยังไม่ได้มา
ครับ
อ่ารออีกสัก
คิดไว้ท่านแล้ว
อ่าทำยังไม่เสร็จประมวลยังไม่เสร็จ
ครับ เพิ่นอยากให้ซื้อลอตเตอรี่นี่ครับซองห้าหมื่นน่ะสี่ตัวน่ะถือแน่นอนเพิ่นว่าน่ะ
โอ้ เพิ่นเน้นย้ำเนี่ยให้ไปซื้อลอตเตอรี่
ครับ
อ่ามันมีโอกาสถืออ่ารางวัลท้ายพร้อมบ่พ่อ
เออเลขท้ายสามตัว
อ่า
สมมติว่า เอาก็ซื้อมาห้าสองห้าสอง สองแปดมันว่าล่ะห้าแปดกามาสองสองเท่านั้น
อ่า โอ้ เอาแต่ว่าเบื้องต้น สี่ตัว มหัศจรรย์พี่น้องเนาะ พ่อให้มาแล้ว พี่น้องเอาไปวิเคราะห์
เลข เลขซองห้าหมื่นกับสี่ตัวคือกันแหล้วครับแต่ว่าถึงซื้อลอตเตอรี่เลย
อ่า โอ้แต่ว่ารอ
เพิ่นฟันว่าให้ซื้อแน่นอนลอตเตอรี่
รอลุ้นว่าจะมาตรงกันไหมแค่นั้นใช่ไหมพ่อ
คือ สองตัวสามตัว ครับ
โอ้ สองห้าหมื่นก็จะสี่ตัวงวดนี้
ครับ
อ่า แต่ว่ามันจะมาตรงกับของพ่อไหมใช่ไหม
ครับ
อ่า สำหรับอันนี้คือสี่ชุดมหัศจรรย์แตกทุกงวด
ครับแต่ว่าผมซองห้าหมื่นผมเคยถือมาสามงวดแล้วแต่ว่ามันมันสิถือแต่เลขท้ายสามตัวงวดนั้นก็
อ่ะ
สี่สองหนึ่งก็ถือ
โอ้ อ่ะ
งวดว่าหันหกแปดหนึ่งเด้งวดว่าหันน่ะ
อ่ะ
หกแปดหนึ่งงวดนี้มันมามาออกหกสองสอง
ครับ โอ้ เคยแจกสามตัวไหมพ่อ
ครับ
ซองห้าหมื่นเนี่ย
ครับ
เคยแจกอยู่ใช่ไหม
แตก
โอ้
แตกเลขท้ายสามตัวแล้วครับสูงหมดเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อแต่ว่าเน้นย้ำแต่ถ้าได้มาสำหรับซองห้าหมื่นก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับ
อ่ามีโอกาสสูงมากพี่น้องเพราะว่าพ่อว่าเพิ่นไปหาลอตเตอรี่ไว้ตลอดถือตลอด อ่าแล้วก็ เลข สี่ตัวมหัศจรรย์สำหรับวันนี้ที่พ่อปล่อยมานี้ คือยังไม่เปิดเผยกับใคร
ครับ
อ่า แต่ว่าพ่อ ให้มาแล้วพี่น้องตองวดเลยเด้อถือว่าตองวดเพราะว่าพ่อเบิ่งสถิติว่ามันเข้ามาตลอดแม่นบ่พ่อ
ครับ
เข้ามาตลอดและเข้าตรงๆด้วยไม่กลับไม่ต้องกลับด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่าสี่ชุดนี่พ่อมักมีตัวมักได้ใจบ่อยู่นี่ อ่ามีตัวจี๊ดๆบ่
ผมผมมักหกสองแล้วงั้น
โอ้ จะวงกลมให้เลย
ครับ
ส่วนส่วนตัวพ่อเนาะ
ครับ
ส่วนตัวพ่อซ่องหาเมือน อ่าพ่อมักหกสอง อ่าส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ เฝ้าหาไว้ไปละพ่อ
หาไปแล้วครับ
หือ
มันลอตเตอรี่ว่าท่านออกนะครับลอตเตอรี่ว่าท่านได้ออก
ลอตเตอรี่พ่อดอกแต่ว่าหาไว้แล้ว
ครับ
<laughs> สั่งจองไว้แล้ว
ครับ
ปาดโอ้ เดี๋ยวจะ
ได้ซ่องหาหมื่นมากผมนะผมจะไปหาซื้อนะ
อ่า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 
มันเลขสี่ตัวห้าเป็น มันมีตัวใดก็สร้างแต่ว่าในสี่ตัวหันเราต้องซื้อ
เขาไป เขา เขาออกไปก่อนเลย
ว่ามันเป็นหกเป็นสี่เป็นนั่นก็ซื้อกันนะหลักร้อยมันนะ
โอ้ลักร้อยลักร้อยเดี๋ยวบ่จับกัดแต่ว่าสองตัวท้ายนี่ต้องเอาไว้ให้ได้
ครับ
อ่า มันมีโอกาสลงรางบ่พ่อ
ถืองวดงวดว่างหันนี่มันถือสองหนึ่งนะครับ
โอ้งวดสองหนึ่ง
ครับ
โอ้เป็นลงราง
ครับ
โอ้
ถือถือได้ทั้งสองอันนั่นเลย
ฮะ
มีสองหนึ่งอ่ะ ได้ทั้งเลขท้ายสามตัวทั้งสองตัวเลย
เออ โอ้ไปหาสองหนึ่งไปได้ทั้งฮอดสี่สองหนึ่งเลย
ครับ
โอ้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  เอาแต่ว่าชุดนี้ พอให้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อเนาะสี่คู่อันตรายสี่คู่มหัศจรรย์สำหรับพ่อซอง
เพราะว่ามันมันมาแม่นครับเป็นสีสีคู่มันเป็นเลขบน
อ่า
มันเป็นเลขบนเนี่ย
โอ้เป็นเลขบน
ว่าครับแต่ว่าซ่องหาหมื่นนั่นต้องไปซื้อลอตเตอรี่ครับ
โอ้ อันนี้ชุดบน เน้นบน
ครับ
เนาะ
ครับ
บนอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะได้บ่
ครับครับครับหมดอย่างเดียว
อ่า บนอย่างเดียว อ่า โอ้ โอ้
งวดที่เรียกมาผมไปซื้อใบเดียวผมถือเลยอันสี่ สี่สองหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
งวดนั้นมันออกหกสามอ่ะเลขบน
อืม อ่ะ
เลขบนออกออกออกเก้าสามมาได้
อ่ะ
อืมเก้าสามละเออ
โอ้ แสดงว่าถือแทบทุกงวดตัวนี้พ่อพ่อก็มีโชคตลอดตัวนี้
ซองซองห้าหมื่นถืออยู่แต่ว่ามัน ต้องซื้อลอตเตอรี่นะครับ
อ่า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  อืม เอาสรุปแล้วก็คือสี่ตัวนี้ อ่า เน้นบนเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อ่าเน้นบนอย่างเดียว อ่าบนอย่างเดียว เนาะพี่น้องเด้อแต่ว่าส่วนตัวพ่อพ่อชอบ หกสอง
ครับ
อ่าคือ ชอบส่วนตัวก็คือหกสอง
ครับ
อ่าฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ อ่า เนาะตามนั้นแหละพี่น้องขอให้เฮงๆปังๆน้ำกันด้วยครับ